สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาต่อกันสำหรับปัญหาครอบครัวผู้รับใช้นะครับ วันนี้เราจะมายืนอยู่ในอีกจุดหนึ่งคือจุดของคนที่ประสบปัญหาจากลูกผู้รับใช้ บทนี้นะครับเริ่มต้นเรื่องราวว่าลูกของซามูเอลไม่เหมือนเขาเลย เรียกง่ายๆว่าเขาขี้โกง รับสินบนเพื่อบิดเบือนความจริงนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อสี่และห้า พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของอิสราเอลก็พากันมาหาซามูเอลที่เมืองรามา และพูดกับท่านว่า ดูเถิด ท่านชราแล้ว และพวกบุตรของท่านไม่ได้ดำเนินตามอย่างชีวิตของท่าน บัดนี้ขอท่านได้ตั้งพระราชาให้วินิจฉัยพวกเราอย่างประชาชาติทั้งปวงเถิด ผู้คนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็นำเรื่องนั้นกลับมาหาซามูเอล และขอให้เขาแต่งตั้งพระราชาเหมือนประเทศอื่นนะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายมากที่คนอิสราเอลกำลังขอทิ้งความพิเศษที่ประเทศอื่นไม่มี คือการพึ่งพาการวินิจฉัยและการตัดสินจากพระเจ้า พี่น้องครับใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งไปดูแคลนพวกเขา เราเองก็จะเป็นเหมือนพวกเขาที่ทิ้งความพิเศษไปด้วยคำง่ายๆว่า ใครๆก็ทำกัน คริสเตียนคนนั้นยังทำเลย ครอบครัวผู้รับใช้บ้านนั้นก็ยังเป็นก็ยังทำเลย พี่น้องครับสำหรับมุมมองคนที่ได้รับผลกระทบ ผมเองคงแนะนำเป็นข้อสรุปอย่างชัดเจนตรงประเด็นแบบสั้นๆไม่ได้ เพราะแต่ละเรื่องมีทางออกที่แตกต่างกันไป แต่ขอให้เราคนของพระเจ้าจะเลือกวิธีการของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ แต่ผมใช้แนวทางที่คนของพระเจ้าควรจะต้องทำไว้แบบกว้างๆนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสอง อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พี่น้องครับ การช่วยเหลือครอบครัวผู้รับใช้ หรือการตอบสนองกลับกับเขา เราต้องไปทำตามวิธีของโลกนะครับ แต่เราต้องยอมรับพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา เพื่อพระองค์จะให้จิตใจใหม่กับเรา เพื่อเราจะได้รู้ว่าพระเจ้าต้องการอะไร เพื่อจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าชอบใจ พี่น้องครับ อย่างน้อยก่อนที่จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้น หรือว่าจะเกิดแล้ว ผมอยากให้กำลังใจพวกเราว่า เราต้องอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้และครอบครัวของเขาอย่างจริงจัง และอย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เลือกคนของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เลือกเรามาเป็นของพระองค์ เลือกเรามาเป็นผู้รับใช้พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนที่อยู่ในพระองค์ ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ เพื่อเราจะมีอุปนิสัยใหม่ เพื่อเราจะรู้ว่าพระเจ้าชอบอะไร เราจะเชื่อฟังและทำตามสิ่งนั้น วันนี้มีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำให้เราจะตอบสนองต่อปัญหานั้นด้วยวิธีการของพระองค์ ในแบบที่พระองค์ต้องการ ขอพระวิญญาณของพระองค์จะให้สติปัญญากับเรา และนำให้เราที่จะมีกำลังที่จะทำตามสิ่งที่พระองค์ต้องการเสมอ เราขอความเมตตาจากพระองค์ เราอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ